สบายดีพี่น้อง สบายดีเบิดทุกผู้ทุกคน มื้อนี้สามสี่แม่ลูกกินแกงหน่อไม้พี่น้อง หม้อบักใหญ่เลยพี่น้องเอ้ย มาเด้อ มาเด้อพี่น้องเด้อ กำลังสิตัก กำลังสิตักหน่อไม้พี่น้อง แกงใส่ผักขาใส่หมากอึพี่น้อง มาเด้อพี่น้องเด้อ
มา มา
โอ้ พระเจ้าเราก็มีเรื่อง
เราว่าแม่ออกทำ มาเด้อพี่น้อง มาเด้อ มาเด้อ มาเด้อ
ต้องมีข้าวหุงเยอะ มีข้าวเจ้าเยอะ อยากกินข้าวหุง ทำไม
มาเด้อพี่น้อง กินแกงหน่อไม้ ข้าวเที่ยงพี่น้องเอ้ย
เสร็จลง
แกงเลยแหละ
แซ่บ
เขา
เข้า เข้า เข้ามา เข้ามา
ยกโต๊ะเดี๋ยวเลย
เข้ามา เข้ามา เนี่ย ดีเอากันลูกละ
มาเด้อ มาเด้อ
แซ่บอยู่
ท่านหมดไม่กินกูเลย
เอาอยู่
เปื่อย
ไม่กินกันเปื่อย
เก้าหลาย บุ้งเขาเรียกได้กินแหละ
ต้องใส่หม้อหุงข้าวบ่ หม้อหุงข้าวบ่
หม้อหุงข้าวบ่ขึ้นมาแต่ทีละ
อย่าไปลูกเด้อ
ก็เลย
มา มาลูกอะ
สบายดีพี่น้อง กินแกงหน่อไม้นำกันเด้อ
แกงหน่อไม้พี่น้อง ตอนเที่ยงฮ้อนๆ
โอ้ย ยังควันตัวๆอยู่ในถ้วยกะ
ฮ้อนตัวๆพี่น้องเอ้ย
ยังควันตัวๆอยู่ แซ่บอีหลี
หน่อไม้กับหน่อไม้สดพี่น้อง เขาแม่ไปหามาก็มา
แซ่บบ่เจ๊ แซ่บ มาก็
ผักหวาน
ทำหน่อยมากินน้ำแน่ บ่ ฮะ ห่อหน่อมากินน้ำแน่ ให้ฟัง เด้อ ทำกินหน่อยเด้อ ไปบ่เปล่าเนาะ
มันสะอาดจัง
หน่อไม้เฒ่าแม่ไปหา มีแต่ยอดขาวๆพี่น้องเอ้ย แบบไปหา
หน่อไม้ออกใหม่ ฝนตก
ไม้ยอดขาว
ฮ้อน ฮ้อน เทิงกินเทิงฮ้อนเทิงซอส ฮ้อนเทิงแซ่บ
แซ่บกว่าแซ่บพี่น้องเอ้ย
เอา
เอาแน่ มันลวก
จนน้ำตา ฮ้อนแล้วจนน้ำตาแตก
เป่าสักวันจังสิอด
น้ำตาแตก ลืมว่ามันฮ้อนบ่ แซ่บหลาย แซ่บแฮงโพดว่าซั่น เอาไปต้องไปบ้าน เอามาอย่างมาเอาเขาก็ต้อง
บ่กันนะ บ่พอ
มาเด้อพี่น้อง หมดจอมาเลยเด้อพี่น้องเอ้ย แกงหน่อไม้ฮ้อนๆแซ่บๆ หน่อไม้ผัดหน่อไม้อันสดๆจ้ะ แซ่บหลายจนอันเฒ่ากิดจะลืมเป่า แซ่บหลายค่ะ
ลวกปาก
ลวกปาก เออ เพื่อนก็ลวกปาก
แซ่บ
เขาหุงอาหารเนื้อเลยอยู่ พยาธิโควิดพี่น้อง ต้องกินฮ้อนๆ ลวกใส่ลงพุงมาเลย
โควิดจะบ่ใกล้
โควิดจะบ่มาใกล้ จะกินว่ากินฮ้อนๆ
ไว้ใต้กอง ตัวเอง
แซ่บเลยทุกคน เอ็นหวาน เรียกว่าเอ็นหวาน เอาขวดน้ำมันด้วยแม่ ตักกินดีดอก หนักเลยพี่น้อง ฮ้อนหลายพี่น้อง หวานขนาดพี่น้อง หน่อไม้
แกงใส่หมากอึใส่ผักขามันแซ่บ
ผักขาคนบ่กิน มันบ่หลาย
เฮาตัดมาปลูก ลำสำคัญ จักมันสิเป็นอยู่บ่
โอ้ กล้าเอา
มันบ่มีใน
กล้าง่ามันนั้นต้องปลูก
เอาให้มันแตกนะ
เสียบง่ามันกับกระตา ต้องปลูก มันต้องติด
เดี๋ยวนี้พยาธิโควิดระบาดพี่น้องเอ้ย ลาวนั้น
กักขังมันก็เพิ่งจะเปิด
จนสิบ่มีหม่องขังเลย บ่มีหม่องกักโตเลยเดี๋ยวนี้นะ สิไปไสก็บ่ได้ไป
มีแต่ไปป่าหาหน่อไม้
มีแต่ไปหาหน่อไม้พี่น้องเอ้ย สิไปบ้านโนนสูงก็บ่ได้ไป ย่านเขาเจ้ายาม
ร้านค้าเขาก็ปิดเบิดล่ะ
ร้านค้าก็ปิดพี่น้อง ตลาดปากซ่องก็ปิด
น้อง
โควิดระบาดแฮงพี่น้องเอ้ย ลูกหลานก็บ่ได้ไปโรงเรียน เป็นตาหน่ายพี่น้อง เป็นตาย้าน ตักอีกบ่ฮะ ตักอีกว่าซั่น เลย ตักผักขาให้เด็กน้อย เด็กน้อยมักกินผักขาพี่น้องเอ้ย ผักขาอืดอืดพี่นะ เหลือแต่พ่อกับแม่ กินอีร้อยดิ
กินมาได้
พี่น้อง สังเกตอายทวนๆเลย
พอแล้ว
เป่าเลยเด้อ เป่าเลยเด้
ลวกปาก
ลมปาก
เมื่อกี้นี่มันฮ้อนแฮง มันกินห้วย
ลวกปาก
มันลวกปาก ลวกคอเนี่ย ลวกโควิดขึ้นเนี่ย เรียบร้อยก็ว่า สังเกตเหื่อ เหื่อแตกเหื่อแตน โควิดนี่ต้องกินฮ้อนๆ ลวกลงไปเลย ตายไปเลยโควิด พยาธิโควิด
ต้องมีแก่ยา กายาแก้
น้ำฮ้อนล้วนๆเลยบ่ น้ำฮ้อนลวกเลย
โควิดบ่ได้ตายนำ ปวดเจ็บนำ ฮ้อนนำ
โควิดมันก็ตายกินฮ้อน
ตัวจะไปเอาน้ำเอาอันเขาหุง
เออ คง เบื่อคง เบื่อสิ กินละ และเอา
หน้ามัน
ซี
หน้ามันสั่งกับคุณ
ซี
เออค่อย
แล้วมันก็มาแก่
ฝนสิตกเออ
มันบ่น้ำสักมันมีไข่กบ
เฮ้ยลงยางไข่กบกบเขียดลงไปไข่ใช่เหรอ
ขนาดต้องแห้งเหมือนกัน
หวานเงาหนูบอกว่า
มีแต่ปลาและ
ป้ากับว่ามีนะ
ไม่น่าเลย เชื่อมันใส่แล้ว ว่าจ้าขึ้นมา
ตกไปเลยเออ
บ่มันดึงลงไปน้ำเดี๋ยวมันบ่หอด
ว่า มันยาวเนี่ย มันตามมันดิ
ตกเป๊ะลงไปแล้ว อิ่มเบิดแล้วพี่น้องเหลือแต่น้องกิดน้องเจอ แซ่บหลายปะลูกแซ่บหลาย
แซ่บ
แซ่บเลย แซ่บบ่แซ่บลวกลงเลยลวกลงเลย มาหานี่ก็สมมาพากวนแหละพี่น้องสิได้อำลาพาจาก ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามหน่อยเด้อพี่น้องเข้ามาเบิ่งมาชมคลิปสาวบัวไลเด้อพี่น้องเด้อ คลิปหน้าพ้อกันใหม่สบายดี
สบายดี